โอ้โห อันนี้เพลงในเกมเหรอเนี่ย <laughs> โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Death of Craze นะครับ หรือก็คือความตายของความบ้าคลั่งนะครับ เรารับบทเป็นนักสืบนะครับ เรื่องราวสั้นๆมีอยู่แค่นี้ไปถ้างั้นเราก็กดเริ่มกันเลยดีกว่า ทำไมเพลงมันมามันขนาดนี้ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คุณอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่มีประชากรแค่ สองพัน คน และคุณถูกเรียกให้ไปเช็คร้านอาหารท้องถิ่นที่น่าสงสัย คุณคือนักสืบเอกชนที่กำลังจะออกไปทำงานในคืนนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างไปเข้าท่านะครับ <laughs> มันต้องมีอะไรสิ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่ว่าเลยนะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ <laughs> Diner ใช่ไหม Dinner Tasty Food here อาหารอร่อยอยู่ที่นี่ ใครจะมากินก่อน เอาจริงๆ สถานที่มันไม่ได้นะครับ โอ้โห มีเพลงด้วยนะ สวัสดีครับ แล้วไฟในร้านก็ไม่เปิด คือต่อให้อาหารอร่อยอะ เขาก็ไม่กล้าเข้ามากินหรอก แล้วเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีลูกค้าเหรอ คุ้มค่าจ้างปะ สวัสดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ โอเคครับ โอเค ที่พูดมาก็มีเหตุผลเหมือนกันนะ อืม เข้าใจ เข้าใจ คือบางทีก็อาจอั้นใช่ไหม อ่า ก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่าฮะ โอเคครับ ได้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  มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ คือ <laughs> ฉันคิดว่าเธอไม่อยากจะพูดอะไรที่สำคัญนะนะ <laughs> คือนอกจากจะไม่มีซับให้แล้วเนี่ย ยังไม่มีเสียงให้อีกเหรอ แล้วจะแปลยังไง จะเข้าใจยังไงเนี่ย โอเคครับ เขาบอกว่าให้เราสืบสวนต่อไปหรือว่า ออกจากที่นี่นะครับ ออกได้เหรอ มีอาหารให้ด้วยนะ อือฮึ มีเมนูแล้ว อันนี้วางให้ใครอ่ะ ในนี้ก็ไม่มีใครกินหรือเปล่า โอเคครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็กลับดีกว่า เป็นการเปิดเรื่องนะ แผนกล้องนะครับ แล้วก็ ซูมไปที่ป้าย ซูมเพื่อ ซูมเพื่ออะไร ซูมมาทำไมตรงนี้ สองปีต่อมาก็มีการสืบสวนเกี่ยวกับครอบครัวที่หายไป เดี๋ยวก่อนนะ มันสองปีแล้วเหรอ ทำไมเนื้อเรื่องมันไวจังเลย ชื่อของครอบครัวนั้นคือจอห์นสัน เห็นครั้งสุดท้ายก็คือกลับมาจากวันหยุดนะครับ นั่นคือสิ่งที่เพื่อนบ้านบอก สามอาทิตย์ต่อมาถูกรายงานว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ออกมาจากบ้านเลยตั้งแต่วันนั้น ตำรวจถูกเรียกให้ไปเช็คสารทุกข์สุขดิบนะครับ เดี๋ยวสามอาทิตย์แล้วล่ะ พอตำรวจเข้าไปในบ้านเพื่อเช็คในครอบครัวนั้นดู พวกเขาก็ได้เจอกับกลิ่นเหม็นเน่านะครับ แรงมากๆ แล้วพอสืบเข้าไปอีกก็ได้เจอกับศพนะครับ ยกเว้นศพของผู้เป็นพ่อนะครับ เนื่องจากว่าไม่เจอร่างกายของเขาเลย แสดงว่าคนพ่ออาจจะยังไม่ตายหรือเปล่า อีกไม่กี่วันต่อมาคุณถูกเรียกให้ไปตรวจสอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับครอบครัวนั้น โอเค ถือว่าลำบากเรานะครับ ที่นี่ที่ที่ไหนเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราเช็ครอบๆก่อนเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าบ้านหลังนี้มีไฟเปิดด้วยนะ เฮ้ย แมปตรงนี้มันคุ้นๆนะครับ อ๋อ ไอเกมไอ้นี่ครับ Fear to Fathom อะครับ ที่ผมเคยเล่นไปเมื่อเมื่อคลิปแรกๆเลยนะ <laughs> แมปเดียวกันเลยนี่ ที่เรามาเล่นนะครับ แล้วก็มี <laughs> มีคนอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเราไม่ตายนะ ถ้าจำไม่ผิดนะในเกมนั้น เพราะว่าเราหนีออกมาได้นะครับ มีตำรวจมา เอ๊ะ หรือเราตายนะ ผมจำไม่ได้อะโอเค นี่ใช่เลยเนี่ย copy paste เลยเนี่ย เป๊ะนะ ใช่เลย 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 ถ้าเกิดว่าเป็นตามในเรื่องของ Fear to Fathom อะครับ คือตรงข้ามบ้านเราอะก็คือเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะเป็นอ่าบ้านของคุณยายนะครับ ที่โทรเรียกตำรวจช่วยเราว่าถ้าจำไม่ผิดวิโดดได้ด้วย ถือว่าดี ถือว่าทำดีนะครับทำดีทำดี Objective ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือให้เราเข้าไปสำรวจบ้านในนี้เหรอ มีอะไรไหม ไม่มีนะครับ แต่เหมือนมีจดหมายอยู่นะ ปีนรั้วได้ไหมปีนออกไปก็ไม่ได้นะ โอเค ถ้างั้นเราก็เข้าทางหน้าบ้านเลยแล้วกันเนาะ เอ้าติด เอ้า โอ้ ผมออกมาได้นะ ผมออกมาได้เฉยเลยนะ จากการ จากการกระโดดที่มีนะครับ เช็คได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่รถมาเนาะ เป็นถนนใหญ่นะครับ แล้วก็มีบ้านหลังนี้ เออ เกมดี เกมดีเนาะ คือเราเช็คได้หมดเลยปะ <laughs> ไม่ดีแล้ว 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 เดินทะลุได้อย่างนี้ไม่ดีแล้ว มีอะไรแถวนี้ไหม โอเคครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมเริ่มที่จะออกแมปมาเรื่อยๆนะ บ้านหลังนี้เข้าได้เหมือนกันใช่ไหมอ่า เข้าได้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าก็เป็นแมปทะลุเหมือนกันนะ โอเค เรากลับดีกว่า เอ้ย เอ้า เอ้า เริ่ม เริ่มใหม่เหรอ โหลด save ไม่ได้ด้วยเพราะว่าไม่ได้ save
A few minutes later.
มารอบสองก็ยังไม่เข้าใจเจ๊อยู่ดีนะว่าเจ๊เขาพูดอะไร <laughs> มีแต่เซนเซอร์อะโอเคครับ ครั้งนี้สัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่ซนนะ แล้วก็ เข้าไปสืบสวนนะครับ โอเค objective ขึ้นแล้วนะว่าให้สืบสวนบ้านหลังนี้ มี โอ้ มีตะเกียงให้ด้วยนะครับ กดเลขหนึ่งเพื่อเปิด โอเค แต่ว่า คือถ้าเกิดเราเป็นนักสืบนะ แล้วเราเข้ามาในบ้านแบบเนี้ย ตอนกลางคืนน่ะ เราจะไม่พกไฟฉายไว้หน่อยเหรอ ทำไมต้องพึ่งของคนอื่น ฉันทิ้งอาหารไว้ให้คุณแล้วนะสำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันหวังว่าคุณจะไม่โกรธฉันแล้วนะ ด้วยรักจากใจนะครับ จากภรรยา โอเค บ้านหลังนี้ มีอะไรไหม เปิดไม่ได้นะครับ น่าจะมีอะไรให้เช็คนะ เงา <laughs> เงาในกระจกมันเป็นเงาข้างนอกอะ่ะ เป็นเงาข้างนอกบ้านนะครับ แล้วเราก็ไม่เห็นเงาตัวเองด้วยนะ เปิดไม่ได้นะครับ เราจะต้องหากุญแจ โอเค ตรงนี้เปิดได้ไหม เปิดได้นะ นี่ไง เอ้า ตรงนี้เป็นโรงรถนะครับ ที่ว่ามีศพนะครับ โอ้โห เห็นแล้วใจสลายเลยครับ ตามที่ <laughs> เขียนบอกนะ โอเค เก็บกุญแจขึ้นมา แล้วเป็นกุญแจของอะไรก็ไม่รู้นะ ข้างนอกนี้ก็ไม่มีอะไร จริงๆ น่าจะทำอะไร jump scare มาไว้นะ <laughs> อ่ะ เปิดได้ เอาเมื่อกี้ผมใช้กุญแจแล้วเหรอ คือ คือที่ไหนอะ มีเหมือนกับรูปภาพนะครับ โอเค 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 มันเป็นห้องพิธีกรรมนะครับ หรืออะไรสักอย่างนึง กดดูเลย อ่า มีผู้ชายบอกให้ฉันทำนะครับ แต่ว่าฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย ไม่ต้องทำก็ได้ป่ะถ้างั้น โอ้โห รูปภาพ น่ากลัวมากนะ รูปภาพเนี่ย ใครเขาสะสมของแบบนี้ เป็นรสนิยมนะครับ น่ากลัวจัดเลย มีอะไรไหม ไม่มีนะ มีแต่น้ำที่พุ่งออกมานะครับ โอเค ไปเช็คดูที่อื่นต่อไหม เรายังเช็คไม่ทั่วนะครับ เสียงอะไรอะ สวัสดี มีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า มีเสียงนะ ชัดเจนเลย คือรับประกันว่ามีแน่นอน ใช่ไหม อ่า ถ้าเกิดมีใครอยู่ที่นี่แล้วก็ช่วยโผล่มาให้หน่อย <laughs> อย่าไปท้าสิ โอเค มีน้ำมันไฟแช็กนะครับ เราจะได้ใช้อ่ะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับ ฉันคิดว่ามันติดอยู่ ห้องนี้อะ ไฟแดงมาเลย มีศพด้วยนะ อุ๊ย ยังไม่ตายเหรอ โอเค ช่วยได้ปะ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ครอบครัวนี้ อุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้อะไร <laughs> ให้เกียรติกันสุดๆ โอเค มีเอกสารนะครับ แล้วก็เสียงโทรศัพท์เหรอ เช็คดูก่อนนะครับ โกหก ฉันไม่อยากจะทำมันเลย ขอโทษจริงๆ ขอโทษใครก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่เรา แล้วคนนี้ยังไม่ตายอ่ะ เราโทรเรียกตำรวจได้ไหม แล้วไฟแดงมาจากไหนอ่ะ ไม่น่ามีอะไรปะ หมายถึงว่ามันไม่มีโคมไฟหรืออะไรด้วยนะครับ แปลกจริง อุ๊ย อะไรอ่ะ ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ ยังจะถามอีกเหรอ <laughs> จริงๆแล้วควรจะออกไปข้างนอกเลยหรือเปล่า ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ต่อนะ เข้าได้ไหม เข้าได้นะครับ เป็นห้องนอนเหรอ ฮะ cutscene นะครับ อยู่ๆก็ cutscene เอ้า ใครอ่ะ พ่อเหรอ เอาสรุปพ่อไม่ตาย ฮะ เดี๋ยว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  ไฟไหม้ เนื้อเรื่อง <laughs> เนื้อเรื่องไปไวจังอะ ใครตามเนื้อเรื่องทันไปก่อนเลยนะครับ คือผมตามไม่ทัน เอาแล้วจบแล้วเหรอ อยู่ๆก็ไฟไหม้นะครับ ขอบคุณที่เล่น โอ้ มันเป็นเกมสั้นนะ เป็นเกมแนวอินดี้ก็ โอเคครับ จบไปนะครับกับเกม Death of Craze นะครับ ใช่ไหม <laughs> ลืมชื่อเกมไปแล้ว เอาเป็นว่าถ้าตกใจตรงไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ